อยากกินเฟรนช์ฟราย อยากกินเฟรนช์ฟราย แต่สุดท้ายได้มันทอดมากิน อยากกินเฟรนช์ฟรายเต้นด้วยครับ อยากกินเฟรนช์ฟราย
ไม่ต้องหมุนตัวไม่ต้องหมุนตัว
แต่สุดท้ายที่มันทอดมากิน ไม่ต้องหมุนตัวต้องอยู่เอาปากอยู่ตรงใกล้ไม้เลย นี่ไม้นี่ไม้เราเนี่ยเอาไม้
มันต้องมีการหมุนตัว
เอาไม่ต้องหมุนอ่ะเอาร้องเลยครับ ไม่ต้องจับเอาร้องเลย อยากกินเฟรนช์ฟราย
ถ้าไม่หมุนมาก็เป็น
ไม่ต้องไม่ต้องเลยเงียบเลย อันหนึ่งสองสาม
อยากกินเฟรนช์ฟราย
เออ
อยากกินเฟรนช์ฟราย
เออ
อยากกินเฟรนช์ฟราย
แต่สุดท้ายที่มันทอดมากิน
ก็เนี่ยก็เนี่ย
อยากกินเฟรนช์ฟราย อยากกินเฟรนช์ฟราย แต่สุดท้ายได้มันทอดมากิน
คุณดาราจะกินอะไรมั่งครับ
นี่ร้องเพลงแล้วหันไปเล่นอะไร เอามาแล้วมาอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งนะอ่ะน้องปราดขออีกรอบหนึ่ง
ให้หนังดังเลย
เดี๋ยวพ่อจ้างอ่ะพ่อจ้างไปมา แล้ว
กินอะไรกิน